จากการมาของเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรใหม่จาก Isuzu ถูกติดตั้งในกระบะ D-Max และ พี พี วี อย่าง MU-X นอกจากจะให้ความแรงเพิ่มมากขึ้นแล้ว สิ่งหนึ่งที่หลายคนอยากรู้ข้อมูล คือในส่วนอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ว่า สองจุดสอง MaxForce ใหม่ จะมีตัวเลขความประหยัดอยู่ที่เท่าไหร่ ทั้งในสภาวะรวม การขับขี่ในเมืองและนอกเมือง รวมถึงเทียบตัวเลขกำลังกับเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเดิม ความแตกต่างจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ สำหรับเครื่องยนต์พิกัดใหม่ของ Isuzu จะมีขนาด สองจุดสอง ลิตร หรือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ โดยขุมพลังใหม่นี้จะมีการติดตั้งในกระบะ D-Max หลายรุ่นย่อย ตัวแปรจะมีทั้งตัวเตี้ยและตัวสูง เกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ที่อาจจะทำให้ตัวเลขความประหยัดน้ำมันมีความแตกต่างกันเล็กน้อย หลากจุดทศนิยม ซึ่งตัวเลขที่สามารถทำได้ดีที่สุดของเครื่องยนต์ดังกล่าว อิงจาก Eco Sticker จะมีความประหยัดในสภาวะรวมอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร แบ่งเป็นการขับขี่ในเมือง สิบสองจุดเก้าแปด กิโลเมตรต่อลิตร และการขับขี่นอกเมืองทำได้มากถึง สิบแปดจุดหนึ่งแปด กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนการปล่อยค่าไอเสีย ซี โอ ทู นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมต่อกิโลเมตร หากเทียบกับเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ที่มีกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดทั้งคู่ จะให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง สภาวะรวมทำได้ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร การขับขี่ในเมืองอยู่ที่ สิบสามจุดห้าหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนการขับขี่นอกเมืองทำได้ สิบหกจุดเก้าสี่ กิโลเมตรต่อลิตร และการปล่อยค่ามลพิษไอเสียอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัมต่อกิโลเมตร หากเทียบตัวเลขพบว่า สองจุดสอง ลิตรใหม่ให้ความประหยัดที่ดีกว่าประมาณหนึ่งนะครับ สำหรับ Isuzu MU-X ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร MaxForce พบว่าตัวเลขจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะครับ โดยทุกรุ่นยกเว้น Active จะมีความประหยัดเฉลี่ย สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร สภาวะในเมือง สิบสองจุดเก้าแปด กิโลเมตรต่อลิตร การขับขี่นอกเมือง สิบเจ็ดจุดสองสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนในเกรด Active จะประหยัดมากกว่านะครับ เฉลี่ย สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร ในเมือง สิบสามจุดห้าหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร และนอกเมือง สิบเจ็ดจุดแปดห้า กิโลเมตรต่อลิตร หากเทียบเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเดิม พบว่า สองจุดสอง ประหยัดกว่านะครับ แม้เครื่องยนต์จะมีขนาดใหญ่กว่าก็ตาม โดยจะมีความแตกต่างตามตารางนี้ ทุกคนคิดอย่างไรกับความประหยัดดังกล่าว สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ